สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราว ความรักที่กลับชาติมาเกิดระหว่างวิญญาณต้นไม้หรือว่าเรียกว่าอะไรดีนางฟ้าบุปผานะคะ กับนายพลที่เป็นมนุษย์ชื่อว่ามู่หยวน แล้วก็คนที่มาช่วงชิงความรักนะคะ คือพยายามที่จะให้ได้นางฟ้าบุปผาไปก็คือเทพมังกรค่ะ <laughs> ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์จีนที่ on air อยู่บนแพลตฟอร์ม youku นะคะ ยังไม่มีซับไทยนะเรื่องนี้ค่ะ เรื่อง Believe in Love นะคะนำแสดงโดยพระเอกที่เรียกชื่อยากมากสำหรับแอดหวานนะคะหวงเชิงสือ <laughs> รับบทเป็นฮวาอี้หนานหรือว่าเป็นมู่หยวนนะคะ ส่วนเจิงเหอหุยจือคือชื่อของนางเอกค่ะ นักแสดงนะคะ เจิงเหอหุยจือ รับบทเป็นลู่เยี่ยวเอ๋อแล้วก็เป็นเสี่ยวม่าน เสี่ยวม่านเป็นชื่อของนางฟ้าบุปผานะคะ เป็นเหมือนกับวิญญาณสปิริตนั่นแหละ tree spirit นะคะ แล้วก็พระรองค่ะ เสี่ยวไข่จงนะคะ รับบทเป็นซ่งเยี่ยน แล้วก็เป็นเทพมังกรด้วยค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้ดูได้เรียกว่าไงดีอ่ะเป็นซีรีส์จีนแบบที่ low budget นะคะ คือมีต้นทุนการผลิตน้อย แต่ว่าก็ให้ความบันเทิงได้ดีนะ หวานว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้เจอ CG ในช่วงตอนแรกอาจจะไม่ดูต่อนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเห็นใจหน่อยคือในละครที่มี budget น้อยๆเนี่ย CG มันก็จะไม่สมจริงสมจังนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ช่วงเริ่มต้นค่ะ ก็วันนี้หวานก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนที่ 1-4 ว่าเป็นอย่างไรบ้างก็เอาเล่าแบบให้ได้เนื้อความแล้วกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีเรื่องราวสาระอะไรนะคะเอาจริงๆ แต่ว่ามันเป็นการผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เวลาเราดูซีรีส์มันก็ต้องดูสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ทั้งที่มีสาระมาหนักๆเลยนะคะ ดราม่าอะไรแบบนี้กับเรื่องที่มันเบาๆดังขนนกค่ะ เรื่องนี้เป็นประเภทหลังนะคะ คือดูได้เพลินๆค่ะ เหตุผลไม่ต้องหานะคะ เพราะว่าเป็นแนวเซียนเซียค่ะ ไม่มีเหตุผลเรื่องมันอยากจะไปอย่างไรมันก็ไปอย่างนั้นแหละนะคะสำหรับตอนที่ 1-4 นะคะ หวานจะมาเล่าให้ฟังเพราะหวานก็เพิ่งดูไปแค่ 4 ตอนก็เห็นว่ามันเป็นซีรีส์จีนที่น่าสนใจดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ low budget ก็ตามค่ะ พระนางคู่นี้นะคะ เคยพบกันมาก่อนแล้วในเรื่อง Ugly Beauty นะคะสองคนนี้ก็มีแฟนคลับอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่ายังเป็นหน้าใหม่อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับทรงผมของผู้ชายในเรื่องนี้มักจะมีกระปอยกระปอยอยู่ข้างหน้า งงเหมือนกัน งงเหมือนกัน แล้วก็ทรงผมน่าจะใช้เวลาในการจัดแต่งนานกว่าทรงผมของเหล่าบรรดานักแสดงหญิงนะคะเอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ ตอนที่1นะคะ ก็คือเมื่อพันปีก่อนเนี่ย บนเกาะดอกไม้แห่งหนึ่งนะคะ บนสวงสวรรค์ ก็มีเทพมังกรที่เห็นแก่ตัวมากเลยต้องการเสี่ยวม่าน เสี่ยวม่านนางเป็นTree Spirit นะคะ ก็เป็นวิญญาณต้นไม้นั่นแหละ ก็จริงๆแล้วนางหลงรักนายพลนะคะ มู่หยวน จากนั้นเทพมังกรก็มาขัดขวางความรักของพวกเขาค่ะ เพราะว่าเทพมังกรอยากได้ผู้หญิงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเทพมังกรก็แทงมู่หยวนด้วยดาบนะคะ ส่วนมู่หยวนเขาก็เอาสู้ค่ะ เดินสวนกับดาบเข้ามาอย่างเท่ๆเลยนะคะ ให้มันแทงทะลุหัวใจเข้าไป เพื่อที่จะเดินเข้าไปเอากริดในมือของเขาสีเขียวอะค่ะไปแทงนะคะ หน้าอกของเทพมังกร แล้วพวกผู้ชายทั้งสองคนคือทั้งนายพลมู่หยวนแล้วก็ทั้งเทพมังกรก็ตกจากหน้าผาณเกาะตรงนั้นลงไป ส่วนเสี่ยวม่านนั้นนางก็กำแพงนะคะ ทลายกำแพงเวทที่เทพมังกรขังนางเอาไว้ได้อะพังออกมาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ขำนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนางควรจะทำลายมันได้มาตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าคะแต่พอนางทำลายได้ปุ๊บนะนางก็เหมือนกับว่าเหาะลงไปที่ใต้หน้าผาแต่ว่าช่วยขึ้นมาคนเดียวนะคะ target หรือว่าเป้าหมายของนางชัดเจนมากค่ะ นางพาผู้ของนางขึ้นมา <laughs> พานายพลมู่หยวนขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะเพื่อที่จะ ทำให้คนที่นางรักเนี่ยสามารถที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดได้นะคะ นางก็เลยใช้พลังทั้งหมดของนางค่ะ ในการที่จะช่วยมู่หยวนให้สามารถที่จะไปเกิดได้ ก็ถ้าเรามีชีวิตหน้า อย่าลืมแต่งงานกับข้าด้วยนะ ก็คือนี่คือคำบอกไว้กับร่างที่ตอนนั้นนายพลมู่หยวนคือหมดสติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตายนั่นแหละเอาง่ายๆ ทีนี้นางก็พูดกับเขานะคะ พร้อมทั้งน้ำตาว่าถ้าเรามีชีวิตหน้าเนี่ยอย่าลืมแต่งงานกับข้าด้วย จากนั้นค่ะนางนะคะ ร่างของนางก็สูญสลายไปแล้วก็ลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะพันปีต่อมาเนี่ยพวกเขาก็กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ คือหลังจากเหตุการณ์ตรงเนี้ยพันปีค่ะฮวาอี้หนานนะคะ หรือว่ามู่หยวนนายพลมู่หยวนกลับชาติมาเกิด คืออยู่ๆคือเขาอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าลู่เย่เอ๋อมากๆเลย ซึ่งลู่เย่เอ๋อคนนี้นะคะ ก็คือเสี่ยวม่านที่เมื่อพันปีก่อนเป็นนางฟ้าบุปผานั่นแหละ โดย นางคนนี้นะคะ โดยเสี่ยวม่านเนี่ยชอบที่จะทำอาหารมากๆเลย แล้วนางก็มีความน่ารักนะคะ ส่วนฮวาอี้หนานจริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าแห่งเกาะที่ทุกคนก็เคารพนับถือ ความแปลกประหลาดของนางเอกนะคะ ลู่เย่เอ๋อก็คือนางน่ะมี เหมือนกับว่านางสามารถทำเสียงของสัตว์ประหลาดได้ซึ่งทุกคนก็กลัวคือคนอื่นๆกลัวว่าเอ้ยเหมือนจะถูกสาปถูกอะไรมาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเรียกได้ว่าเป็นโรคประจำตัวของนางนะคะที่ไม่มีใครทราบ <laughs> คือมันเป็นโรคประหลาดนั่นเองค่ะแล้วทำไมพระเอกนะคะฮาวาอี้หนานเขาถึงอยากแต่งงานกับนางมากๆเลยเขาอะบอกว่ารักนางตลอดนะคะแต่นั่นมันโกหกค่ะก็คือถ้าเขาเลือกได้เขาก็จะไม่แต่งงานกับคนที่กำลังจะตายนะคะคือนางเอกเนี่ยคือเหมือนโดนคำสาปแล้วมีคำล่ำลือว่านางก็จะตายเร็วๆนี้ค่ะแล้วนางเอกเกิดในตระกูลดีนะคะเพราะฉะนั้นพินัยกรรมของพ่อของนางเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเอกอยากได้ก็สรุปว่าเฉพาะในการแต่งงานกับนางเท่านั้นเขาถึงจะสามารถสืบทอดไอ้ตราประทับทางทหารได้นะคะคือเขาต้องการที่จะเอาไอ้ตราประทับทางการทหารเนี่ยไปใช้ในการปกป้องเกาะของเขาจากโจรสลัดค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปที่ทำไมพระเอกนะคะต้องไปตามตื้อนางเอกเพื่อที่จะขอแต่งงานนั่นเองแต่ทีนี้ด้วยเหตุผลบางประการค่ะลู่เยี่ยเอ๋อนะคะนางเอกเนี่ยก็เลยต้องการที่จะต่อต้านการแต่งงานกับพระเอกคือไม่ต้องการแต่งงานกับฮาวาอี้หนานเลยไม่ต้องการมากๆนางก็ทำทุกวิถีทางนะคะแล้วนางก็ปฏิเสธเขามา36ครั้งแล้วในเวลา2เดือนค่ะคือพระเอกเนี่ยจะมาสารภาพรักกับนางนะคะวันเว้นวันทีนี้แม้ว่านางจะต้องแต่งงานกับชายชราที่มีอายุมากกว่าพ่อของนางนางก็ยินดีนะคะเพราะ ว่านางอ่ะ จะไม่แต่งงานกับพระเอกนั่นเองแต่ทีนี้พ่อนางก็จริงๆแหละค่ะก็จะจัดการให้คือนางไม่ยอมแต่งงานกับใครใช่ไหมคะก็เลยหาผู้ชายที่มีอายุมากมากๆเลยจะมาให้นางแต่งงานด้วยค่ะแต่ทีนี้พอจะเอาจริงๆนะคะนางก็กุ้มใจมากแล้วนางก็เอ๊ะเอาไงดีนะแต่ว่าไม่อยากขอความช่วยเหลือจากฮาวาอี้หนานนะคะไม่ขอความช่วยเหลือจากพระเอกค่ะแต่ต่อมานะคะครอบครัวนางประสบปัญหาค่ะไอ้โฉนดบ้านแล้วก็ร้านค้าของนางนะคะก็จะโดนขายออกไปแล้วแต่ว่านางก็ยังไม่ไปขอความช่วยเหลือจากพระเอกอีกนะคะนางก็เลยแบบว่าขยันมากทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะหาเงินไปชำระหนี้นั่นเองซึ่งความดื้อรั้นแล้วก็ความขยันของนางเนี่ยก็ทำให้นางเป็นคนดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะพระเอกก็เริ่มเห็นถึงความน่ารักของนางเอกแล้วค่ะแต่ทีนี้นะคะไอ้เรื่องราวที่บ้านนางเอกต้องประสบปัญหาเนี่ยมันเกิดจากพระเอกนี่แหละ นางเอกก็สงสัยมากเลยนะนางเอกชื่อว่าลู่เยี่ยเอ๋อนะคะสงสัยว่าต้องเป็นฮวาอี้หนานนี่แน่เลยที่แบบว่าทำให้แม่เลี้ยงของนางเนี่ยต้องทั้งเสียโฉนดบ้านไปแล้วก็โฉนดของร้านของนางไปด้วยนะคะนางก็เลยแบบแอบไปตรวจค้นห้องของฮวาอี้หนานเพื่อที่จะหาหลักฐานค่ะแต่ว่านะคะพระเอกก็ด้านมาจับนางเอกได้นะคะส่วนท่าที่จับกันได้นั้นตลกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไปดู ในเรื่องกันเองนะคะดูผ่านทางแอปพลิเคชัน youku หรือว่าจะดูผ่าน Doboku ก็ได้นะ doboku.tv นะคะ ตลกมากเลยอ่ะ จากนั้นค่ะพอขึ้น episode ที่2นะคะ ตอนที่2ก็เป็นโชคดีสำหรับฮาวาอี้หนานแล้วที่นางเอกเนี่ยคือหาหลักฐานจับไม่ได้แน่นๆเลยว่าฮาวาอี้หนานเป็นตัวการที่ทำให้ครอบครัวนางลำบากนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับพระเอกค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นพระเอกนี่แหละนะคะ ที่ทำให้ครอบครัวของนางต้องสูญเสียบ้านทั้งหมดของพวกเขาไปเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับแรงจูงใจของเขาในการแต่งงานกับนางเอกนะคะ คือนางเอกยังไม่รู้โอ้แต่เดี๋ยวมันต้องมีดราม่าหลังๆนิดหนึ่งแน่เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พวกเขาก็ยังอยู่ ในขั้นของการ เรียกได้ว่าต่อรองกัน แล้วก็รอดูทีท่าของกันและกันนะคะ ว่าจะอย่างไรดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามพระเอกนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความผูกพันกับนางเอกมากเลย แต่ว่านางเอกคือไม่ได้แบบชอบพระเอกอะไรเลยนะคะ แต่ว่าพระเอกชอบก่อนคือถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องมาแต่งงานกับนางเอกด้วยเหตุผลที่เขามีที่อยากได้ตราประทับทางการทหารไปใช้สำหรับป้องกันเกาะของเขาจากโจรสลัดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถจะปล่อยให้นางไปแต่งงานกับคนอื่นได้ค่ะ เขาก็ขอนางแต่งงานแล้วนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างว่านะคะ มันต้องมีฉากบังเอิญจุ๊บกันน่ะ แล้วมันต้องปากปากกับปากนะคะ ต้องมาประกบกันพอดีค่ะ <laughs> อันนี้มันก็เป็นซีรีส์จีนนะคะ แนวหวานๆใสๆหัวโล่งๆค่ะ ดูไปเบาๆนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะ หัวใจเต้นแรงนะคะ เหมือนกับว่าหัวใจจะกระโดดออกมาจากหน้าอกของนางอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งฉากตอนนี้มันก็มีเรื่องราวของการใส่เอฟเฟกต์นะคะ ตึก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 ลงไป <laughs> ก็ตลกดีนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือนางก็ทั้งเขินทั้งอายทั้งโกรธด้วยนั่นแหละแล้วแต่ว่านางก็คิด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 นะคะ คิดเรื่องราวทะลึ่งทะลึ่งกับพระเอกนะ แต่ว่าในที่สุดนางก็ตีหน้าผากของตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือประมาณว่าต้องรู้สึกตัวนะบัดนาวค่ะ ทีนี้ฮาวาอี้หนานนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาก็ส่งลู่เย่เอ๋อกลับบ้านด้วยรถม้าค่ะ นี่นางก็ปฏิเสธเขาอีกครั้งนะคะ เพราะว่านางต้องการใช้ชีวิตในวันสุดท้ายของพวกนางอย่างสงบสุข แต่ว่าถ้านางได้แต่งงานกับเขาที่เป็นเจ้าเกาะนะคะ นางก็จะไม่มีวันที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขค่ะ จากนั้นนะคะมันก็บังเอิญว่ารถม้าของพวกเขามันก็กระตุกค่ะ แล้วก็อุ๊บอีกแล้วนะคะ พวกเขาก็จุ๊บกันค่ะ <laughs> จุ๊บกันนะคะ หลายๆครั้งเลย ทีนี้พวกเราก็เลยเกิดความรู้สึกคนดูนะคะ ก็เลยเอาจัดกันเข้าไปค่ะ จากนั้นค่ะก็มีคนนะคะมาเป็นก้างขวางคอมาเคาะรถม้าค่ะ ก็ <laughs> เพราะว่าจอดอยู่อย่างไม่เป็นระเบียบนะคะไอ้ตัวที่เขาใช้ลาหรือหมาไม่รู้ในการลากรถม้าเนี่ยค่ะก็โดนฟ้องว่าโอ้ยอย่าเอามาขวางทางสิก็ทำให้ฮวาอี้หนานโกรธนะคะที่จูบแรกของเขาถูกขโมยไปเพราะว่า วันนี้ทั้งวันเลยเป็นวันที่ขมขื่นมากเพราะว่านางเอกเป็นคนที่มาจุ๊บเขานะคะถึง2ครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนลู่เยี่ยเอ๋อนะคะหัวใจที่อ่อนแอเรื้อรังของนางก็เต้นแรงมากๆเลยนางก็เงื้อมมือไปจับที่หน้าอกของนางเพื่อที่จะสงบจิตสงบใจนะคะแต่ว่าเสียงหัวใจของนางเอกเนี่ยมันเต้นดังมากค่ะพระเอกเราได้ยินทุกครั้งที่หัวใจนางเอกเต้นเลยนะคะ <laughs> เรื่องนี้มันก็เลยขำตรงนี้ด้วยค่ะพอนางเอกหัวใจเต้นแรงตอนอยู่ที่ใกล้พระเอกนะคะพระเอกก็จะได้ยินหัวใจตลอดเลยแล้วคนดูอย่างพวกเราก็จะขำๆค่ะคือปฏิกิริยาของนางก็ทำให้พวกเรานะคะรู้สึกว่าเอ้ยตายละ ตลกจังเลยค่ะทีนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของนางเอกนะคะแล้วก็นางก็เลยพยายามอีกครั้งหนึ่งพิสูจน์ว่าตกลงแล้วถ้าเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้พระเอกเนี่ยหัวใจมันจะเต้นแรงอย่างนี้ทุกครั้งไหมนะคะ <laughs> แล้วมันก็จริงๆค่ะพอเข้าไปอีกนะคือนางเอกอยากลองว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เข้าไปอีกพอเข้าไปอีกก็เลยเริ่มจูบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาแล้วทีนี้นะคะพระเอกก็เลยอ้าวจะจูบใช่ไหมแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพระเอกจะจูบตอบบ้างแต่นางเอกก็ทำเป็นหลบซ้ายหลบขวานะคะเพื่อที่จะให้เขากอดนี้อัตราการเต้นของหัวใจของนางค่ะก็เริ่มจากเต้นเร็วแล้วก็เต้นช้าแล้วก็เต้นเป็นปกตินะคะนั่นก็หมายความว่าจะต้องเป็นจูบเท่านั้นค่ะถึงจะทำให้หัวใจของนางเต้นแรงและเร็วได้นะคะ <laughs> นี่นางก็พยายามอีกครั้งหนึ่งค่ะที่จะแบบว่า เข้าไปจุ๊บเขานะคะแต่แล้วเขาก็หลบได้ค่ะคราวนี้ดังนั้นนะคะนางก็แบบว่าเอ้ยกอดอีกครั้งก็ได้คือฉากนี้มันเหมือนกับว่าแย่งกันเข้าไปนัวเนียส่วนพระเอกเราก็หลบใหญ่เลยนะคะต่อจากนี้ค่ะนะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเจ้าอ่ะอย่าขยับสิเดี๋ยวเขาอ่ะจะเคลื่อนย้ายตัวเองออกไปนะคะนางก็ทำเป็นเชื่อฟังแล้วก็พยักหน้ากระตือรือร้นที่จะแบบว่าเอ้ยเหมือนกับว่าถ้าเจ้าพร้อมจะเข้ามาจูบข้าก็พร้อมจะจูบเจ้านะคะพระเอกก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเจ้าก็อย่าขยับอยู่นิ่งๆเดี๋ยวข้าเนี่ยจะแบบว่า <laughs> เดี๋ยวข้าจะเริ่มเองอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เริ่มแบบ move อะค่ะเริ่มเข้ามาหานางเอกนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในขณะที่พระเอกก็กำลังจะแบบยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆนางเอกเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจนางเอกมันก็เร่งขึ้นแต่แล้วณจังหวะสำคัญนะคะพวกเขาก็ต้องถูกขัดจังหวะอีกแล้วค่ะ <laughs> ซึ่งทำให้ณจุดนี้นะคะพระเอกเขาก็เลยโอ๊ยเสียอารมณ์มากเลยค่ะก็เลยบอกว่าอ้าวไปลู่เย่เอ๋อเจ้าไปกับข้านะคะแล้วลู่เย่เอ๋อเองนางเอกเนี่ยก็เชื่อฟังสุดๆเลยค่ะณตอนนี้งงกับบทละครเหมือนกันนะคะจากนั้นค่ะลู่เย่เอ๋อก็ไปเยี่ยมหลุมศพของแม่แม่แท้ๆของนางแล้วก็ถามว่าท่านแม่ทำไมหัวใจของข้าถึงเต้นแรงเพื่อฮวาอี้หนานนะเพื่อฮัวอี้หนานนะคะในขณะที่ฮวาอี้หนานนะเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะพระเอกนะคะเขาก็ฟังอยู่แล้วเขาก็เลยถามนางเอกว่านี่เจ้ายังไม่ยอมรับเหรอว่าเจ้าน่ะรักข้า <laughs> จากนั้นค่ะพระเอกก็ดึงนางเข้ามาจูบอีกทีหนึ่งนะคะโอ้ยจูบกันหนัวค่ะเรื่องนี้นี่ความทรงจำในอดีตของพวกเขาก็ถูกกระตุ้นขึ้นมานะคะในสมัยเมื่อพันปีก่อนที่เป็นแม่ทัพมู่หยวนกับเป็น Tree Spirit นะคะเป็นนางฟ้าบุปผานะคะคือมันออกมาแวบๆช่วงนี้แค่แวบๆค่ะแม้ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะจำอะไรไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าปฏิกิริยาแปลกๆทางร่างกายมันก็คือออกมาค่ะเหมือนกับต้นไม้ที่แห้งแล้งกำลังเบ่งบานก็อย่างนางเอกก็คือหัวใจของนางก็เต้นแรงมากๆเลยนะคะส่วนพระเอกนี่ก็คือ น้ำตาไหลออกมาค่ะดังนั้นนางเอกก็เลยเดินเข้าไปเช็ดน้ำตาให้กับพระเอกนะคะโดยที่สัญชาตญาณคือมันต้องทำไม่รู้ว่าทำทำไมจากนั้นก็ตระหนักถึงความผิดปกติในการกระทำของนางเองนี่แหละค่ะคือมันเป็นเหมือนกับว่า ปฏิกิริยาอัตโนมัตินะคะที่ทั้งคู่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งทั้งสองคนยังไม่รู้ถึงสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต่อมาเนี่ยลู่เย่เอ๋อก็ยังคงปฏิเสธ ฮั่วอี้หนานพระเอกอยู่ดีค่ะซึ่งนางนะคะมีความที่จะ ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปที่การปกป้องเกาะแทนที่ จะต้อง มาแต่งงานกับนางเพื่อให้ได้สิ่งนั้นคือพูดมาก็ได้ว่าอยากให้นางช่วยอะไรนะคะเดี๋ยวเขาจะช่วยเดี๋ยวนางจะช่วยนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่เขากำลังทำนะคะแล้วยิ่งไปกว่านั้นนางก็จะออกจากเกาะนี้ในไม่ช้าเพื่อไปหาหมอที่สามารถจะรักษานางได้ทีนี้คืนนั้นน่ะพระเอกก็นอนไม่หลับค่ะเขาสงสัยว่าเอ๊ะเขาต้องการแต่งงานกับลู่เย่เอ๋อเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่นะเพื่อความปลอดภัยของเกาะหรือว่าเขารักนางก็คือพระเอกไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคือเขาคิดมาโดยตลอดว่าถ้าแต่งกับนางแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไอ้ตาประทับมานะคะเพื่อเอามาสั่งทหารได้อะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของเกาะนั่นเองแต่จริงๆแล้วมันเป็นความผูกพันนั่นแหละนะคะแล้วทีนี้เหตุการณ์นะคะพลิกผันก็เริ่มเกิดขึ้นคือเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยพ่อของนางเอกได้ไอเป็นเลือดค่ะจากนั้นก็เข้าสู่ตอนที่3นะคะก็นางเอกเนี่ยลู่เย่เอ๋อก็มาขอความช่วยเหลือจากพระเอกแล้วเขาก็กระตือรือร้นมากเลยค่ะก็รีบไปหาแพทย์ที่ดีที่สุดเลยนะคะในเมืองมาช่วยดูแลรักษาพ่อของนางเอกทีนี้พระเอกก็จ้องมองนางเอกที่แบบว่า ที่แบบว่าเอาใจใส่ดูแลท่านพ่ออยู่นะคะซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหัวใจของเขามันถึงรู้สึกปวดร้าวขนาดนี้ค่ะก็มันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเอ้ยเป็นหนี้อะไรนะเป็นหนี้อะไรนางในชีวิตที่ผ่านมาของเขาหรือเปล่านะคือมันเกิดความรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะทำไมอะไรก็ตามที่นางแค่เอ่ยปากขึ้นมาแล้วถ้าเขารู้ว่านางต้องการอะไรเนี่ยเขาจะต้องไปเป็นผู้จัดหามาอย่างเร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเอ๊ะเขาเป็นหนี้อะไรนางมาตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือเปล่านะทีนี้ค่ะเขาก็เลยแบบว่าเดินแบบเข้ามาหานางเอกแล้วพูดแบบแมนๆเลยว่าเนี่ยเจ้าสามารถพึ่งพาเขาได้ทุกเมื่อนะเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเจ้าตลอดเวลาค่ะแล้วจากนั้นนะคะด้วยความที่เห็นนางเอกเศร้าเกี่ยวกับอาการป่วยของท่านพ่อเนี่ยพระเอกก็พานางขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไปปลอบโยนนางค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนางก็ย้ำว่านางอาจจะไม่แต่งงานกับพระเอกหรอกก็คือปฏิเสธเป็นครั้งที่100แล้วนะคะ <laughs> คือพระเอกนี่ขอแต่งงานวันเว้นวันนะทีนี้คือนางเอกก็บอกว่าพวกเรามันอยู่กันคนละชั้นกันนางก็ไม่อยากให้จะเป็นแบบภาระให้เขาด้วยการตายของนางมันก็ใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแบบสิ่งที่เจ็บปวดคือคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะนางมีโรคประจำตัวอะไรนางก็ว่าไปนะคะนางก็คิดเยอะนั่นแหละทีนี้คือนางเอกเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะก็เปิดใจคุยกับพระเอกแล้วก็ขอบคุณกับความเอื้ออาทรของพระเอกค่ะที่มีให้กับนางนะคะทีนี้ก็เปิดตัวค่ะมีพระเอกมีน้องสาวด้วยนะคะน้องสาวเนี่ยไม่เห็นด้วยที่พระเอกจะแต่งงานกับลู่เยี่ยเอ๋อค่ะแต่อย่างไรก็ตามพระเอกเขาก็ประกาศว่าไม่เป็นไรถึงนางจะปฏิเสธข้าแต่ว่าข้าก็จะปกป้องนางเองนะคะกองเชียร์ที่เป็นคนสนิทของพระเอกนะคะก็โอ้โหเชียร์กันยกใหญ่เลยค่ะเจ้านายเท่นะคะพูดได้ขนาดนี้ <laughs> จากนั้นนะคะฮาวาอี้หนานค่ะพระเอกก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดนะคะหามาให้สำหรับลู่เยี่ยเอ๋อนางเอกตลอดเวลาจากนั้นก็มีการแบบคอยปกป้องคุ้มครองนางนะคะทั้งในที่ลับแล้วก็ที่แจ้งแล้วก็ปล่อยให้นางเป็นอิสระอยากทำอะไรก็ทำนางอยากเดินทางออกจากเมืองหลวงเพื่อรักษาโรคของนางก็ให้ไปแม้ว่าโจรสลัดจะลอบโจมตีและแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่แบบว่าตัวเขาเองที่จะอยู่ที่จะปกป้องเกาะได้โดยที่ไม่อาศัย สิ่งที่เป็นสมบัติของครอบครัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เต็มใจทุกอย่างเขาก็ส่งนางออกไปนะคะแล้วก็มองอย่างโหยหามองอย่างคิดถึงมองแบบว่า แบบรักจังเลยนะคะทีนี้ค่ะเพื่อนสนิทนะคะลูกน้องคนสนิทนั่นแหละเป็นทั้งเพื่อนทั้งลูกน้องเป็นทุกอย่างนะคะกู่ซินจู่ก็ถามฮวาอี้หนานว่าตกลงเนี่ยเจ้าตกหลุมรักลู่เยี่ยเอ๋อจริงหรือไม่นะคะส่วนนายของเขาก็ปฏิเสธค่ะไม่ค่ะไม่ปฏิเสธไปนะคะมันเพิ่งเริ่มเรื่องค่ะ แต่เขาปฏิเสธไม่ได้ค่ะเมื่อลู่เย่เอ๋อตกอยู่ในอันตรายปุ๊บนะคะโห ไปทันทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือลู่เยี่ยเอ๋อเนี่ยนางถูกคือนางกับซูถังที่เป็นคนสนิทกันนะคะ ถูกโจรสลัดลักพาตัวไป พวกเขาก็ทำให้เขาเลือกว่าผู้หญิงคนไหนเป็นคู่มั่นตัวจริงของเขาค่ะ ซูถังนะคะ นางก็เป็นเด็กดี นางก็ปกป้องลู่เย่เอ๋อโดยยอมรับว่านางเนี่ยเป็นคู่มั่นตัวจริง ทีนี้ตัวจริงอ่ะต้องจากไปค่ะ แล้วก็ตัวปลอมจะต้องอยู่ต่อ แต่จริงๆแล้วโจรสลัดมันก็กะฆ่าทั้งสองคนแหละนะคะ ในขณะที่มันก็ยกใบมีดขึ้นจะตัดแบบว่าจะฆ่านางเอกก่อนฆ่าลู่เย่เอ๋อก่อนนะคะ แต่พระเอกมาทันพอดีก็คือพระเอกก็อยู่ตรงนั้นคือกำลังเลือกคือพวกโจรสลัดมันก็พยายามต่อรองแล้วก็คือเล่นเกมอยู่นั่นแหละ แต่ทีนี้นะคะ พอไอ้พวกตัวโกงอ่ะพวกโจรสลัดมันจะฆ่านางเอกเนี่ยโอ้พระเอกเราก็จัดการโจมตีอย่างรวดเร็วเลยค่ะ โจมตีพวกโจรสลัดด้วยตัวเขาเองอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ทีนี้ก็มีผู้ช่วยมาค่ะ ชื่อว่าตู้หรูมานะคะ ก็มาจะมาช่วยลู่เย่เอ๋อนางเอกนั่นแหละ แต่ว่าลู่เย่เอ๋อบอกว่าเจ้าไปช่วยซูถังก่อนค่ะ จริงๆแล้วซูถังก็ไม่อยากจะไปอยากจะอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่า ตู้หรูก็มาช่วยซูถังไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ พอซูถังปลอดภัยแล้วลู่เย่เอ๋อก็รู้สึกใจเย็นขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวของฮวาอี้หนานนะคะ ตอนที่เขาต่อสู้อยู่นะคะ เขาเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาคือเป็นห่วงหน้าพะวงหลัง ก็เลยทำให้โจรสลัดมีโอกาสที่จะฟันเขามาจากด้านหลังได้ค่ะ ซึ่งทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสมากเลย แล้วก็ลู่เย่เอ๋อนางเอกนะคะ ก็แบบเสียใจมากๆ หัวใจของนางก็เต้นโครมคราม สั่นสะเทือนด้วยความเจ็บปวดนะคะสำหรับพระเอกคือเห็นพระเอกเจ็บปวดแล้วนางก็เจ็บปวดมากค่ะ หัวใจสั่นสะเทือนเลยนะคะ นางก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาเขาด้วยพลังทั้งหมดของนางที่มีณตอนนั้นค่ะ จากนั้นนะคะนางก็แบบเรียกได้ว่าคือด้วยความที่จะให้พระเอกฟื้นแต่พระเอกยังไม่ฟื้นสักทีนะคะ จาก ในความรู้สึกตรงนี้ค่ะความทรงจำต่างๆ พลังต้นไม้ที่นางมีมันก็เลยคืนขึ้นมาค่ะ ตู้มเลยนะ <laughs> ตู้มเลยอย่าถามเหตุผลนะคะ ว่าทำไมมันถึงมา เอาเป็นว่าสะเทือนใจ นางเอกเราสะเทือนใจนะคะ พลังก็กลับคืนมาตู้มเลยค่ะ โอ้โห ต้นไม้นะคะ ต่างๆก็ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่รวมทั้งพลังของนางด้วย จากนั้นกระแสแสงนะคะ ที่เปล่งออกมาจากร่างของลู่เยี่ยเอ๋อเนี่ย ก็ทำให้พวกโจรสลัดมันกลัวแล้วก็หนีไปหมดเลย ก็เป็นอันว่า สำหรับลู่เยี่ยเอ๋อนะคะ กระแสที่เปล่งออกมาจากร่างของนางเนี่ยขับไล่โจรสลัดออกไปได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลู่เยี่ยเอ๋อก็คือฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็เข้ามาในตอนที่ 4 เลยฮวาอี้หนานนะคะ เขาก็พูดว่าถ้ามีอันตรายเจ้าก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มาปิดกั้นมันให้กับข้า นี้ลู่เย่เอ๋อก็พูดว่าถ้าข้าพูดเนี่ยเจ้าอาจจะไม่เชื่อข้าแต่มันเป็นร่างกายของข้าที่ควบคุมไม่ได้ข้าเพิ่งกระโดดไปข้างหน้าคือมันเป็นสัญชาตญาณที่จะต้องเข้าไปปกป้องพระเอกนั่นเองนะคะซึ่งหัวใจค่ะหัวใจของพระเอกตอนนี้ก็มีความแบบโอ้ยจักกะจี้จักกะจั่นสีชมพูมากเลยนะคะเขาอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่าความรักที่นางมีให้ต่อเขานั้นมันลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอคือเขาไม่รู้อะค่ะเขาก็เลยรู้สึกปลื้มปิ่มแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยแต่ละจักกะจี้หัวใจจังเลยค่ะเขาก็เลยสัญญาไปว่าเขาอ่ะจะไม่ทอดทิ้งนางนะคะ นี่ลู่เย่เอ๋อน่ะก็ตบเลยค่ะตบพวาอี้หนานนะคะก็เป็นเพราะว่าต่อมาเขายอมรับว่าเขาวางยาพ่อของนางนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วยาพิษมันเป็นยารักษาโรคจริงๆจากนั้นนางเอกนะคะตบไปแล้วทำไงได้ล่ะคะนางก็เลยขอโทษค่ะแล้วก็เอื้อมมือออกไปสัมผัสใบหน้าสีแดงของเขาที่ถูกนางตบนะคะนี่นางก็ต้องการที่จะแบบตอบแทนบุญคุณเขาหน่อยว่าโอเคข้าเข้าใจผิดนะดังนั้นข้าก็เลยแบบว่าอ่ะข้าจะไม่ออกไปตามหาหมอแล้วก็คือตอนแรกนางตั้งใจว่าเดี๋ยวนางจะออกไปหาหมอมารักษาตัวเองนะคะรักษาตัวเองให้หายจากโรคประหลาดแต่นางก็บอกว่านางไม่ไปแล้วนี่พระเอกก็งงถามว่าอ้าวทำไมล่ะทำไมเจ้าไม่ไปแล้วเจ้าไม่หาหมอแล้วเหรอนางเอกก็ตอบอย่างน่ารักโนเนะเลยค่ะบอกว่าถ้าข้าไปเนี่ยเราก็แต่งงานกันไม่ได้นะซีโอ้ยตายแล้วค่ะพระเอกพอได้ยินประโยคนี้ก็ตระหนักได้ว่าในที่สุดนางก็ยอมรับแต่งงานกับเขาแล้วนะคะก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอย่างมากเลยค่ะเขาก็อุ้มนางแล้วก็หมุนรอบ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 นะคะหมุนนางไปรอบๆค่ะจากนั้นนะคะฉากก็ตัดไปให้เห็นว่าในพระราชวังเนี่ยมีองค์ชายทรงเยี่ยนค่ะองค์ชายทรงเยี่ยนก็คือเทพเจ้ามังกรกับชาติมาเกิดนะคะซึ่งเขาก็กลับมาเกิดอยู่ในวังหลวงอีกครั้งหนึ่งเขาเป็นผู้ที่มีผู้ที่ชื่นชมมากเลยนะคะโดยเฉพาะองค์หญิงม่านฮวาซึ่งแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็คือทรงเยี่ยนนะคะองค์ชายเนี่ยไม่สนใจนางเลยเอาง่ายๆแต่ถือว่าเปิดตัวนะคะการกลับชาติมาเกิดของเทพเจ้ามังกรช้าไปค่ะเพราะว่าฉากถัดมานะคะก็เป็นฉากแต่งงานกันซะแล้วนะคะระหว่างพระเอกกับนางเอกนะคะซึ่งในงานมันก็ดูจะเป็นเรื่องราวที่ตลกเช่นเดียวกันเพราะว่าตู้หลูค่ะตู้หลูนะคะไอตัวละครตัวนี้มันก็พยายามจะมาขโมยเจ้าสาวไปค่ะแต่ขโมยไม่สำเร็จหรอกนะคะซึ่งงานแต่งงานพิธีใหญ่โตนี้ก็เสร็จสรรพได้ค่ะแต่เรื่องที่มันแบบว่าน่าเห็นใจพระเอกอยู่นิดนึงก็คือในช่วงที่อยู่กันสองคนกับนางเอกนะคะไม่ว่าพระเอกจะแบบว่าบอกรักอย่างไรเนี่ยนางเอกก็ยังไม่อินนะคะก็คือยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะมันเป็นความจริงหรือเปล่านะที่พระเอกพูดมานะคะและนี่ก็เป็นตอนที่ 1-4 ของเรื่อง Believe in Love ค่ะก็เป็นเรื่องราวเบาๆนะคะดูได้แบบขำๆไม่ซีเรียสอะไรเลยนะคะส่วนเรตติ้งนั้นอยู่ที่ประมาณ 7.4 จาก 10 นะคะก็คือดูได้ ชิวๆอ่ะห้ามคิดอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเหตุผลทุกอย่างไม่มีเนื้อหาสาระก็ไม่ค่อยมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นพล็อตเรื่องที่พวกเราดูแล้วก็มีความสนุกกระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามก็มีผู้ชายสองคนที่ต้องมาแย่งชิงนางเอกของพวกเราใช่ไหมคะ ซึ่งก็แย่งชิงกันมาตั้งแต่พันปีที่แล้ว มันก็เป็นพล็อตเรื่องอะไรที่น่าติดตามชมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหาชมดูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวหวานจะมารีวิวต่อให้นะคะ เรื่องนี้มันมีแค่ 24 ตอนเองอ่ะ ก็รีวิวเบาๆแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าจับประเด็นอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เรื่องนี้สาระไม่ค่อยมีค่ะ เอาเพลินนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็พบกับแอดวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ